สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เอาเลขเด่นฝันเป็นจริงงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 เอามานำเสนอท่านผู้ชมให้พิจารณาเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันนะคะ เลขเด่นฝันเป็นจริงงวดนี้ เรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันนะคะ งวดนี้เด่น 8 กับ 3 นะคะ เด่น 8 แล้วก็เด่น 3 นะคะ เด่น 8 แล้วก็เด่น 3 เลขมงคลเขาก็เด่น 8 เหมือนกันนะคะ เลขมงคลเขาก็เด่น 8 เหมือนกัน ไหมคะ ปากแดงศักดิ์สิทธิ์เด่น 3 อันนี้ก็สรุปแล้วเลขก็มาตรงกับหลายสำนักอยู่นะคะ ที่ว่าเด่น 8 กับ 3 เนาะ เรามาดูตัวเลขข้างในของ เลขเด่นฝันเป็นจริงนะคะ การที่แอดนำมาพิจารณานะคะ ก็ให้ท่านพิจารณาตั้งแต่ตัวเด่นนะคะ เพราะว่าหนังสือแต่ละเล่ม ก็จะใช้เวลาประมาณ 8 ถึง 10 นาทีเท่านั้นเนาะ แต่ว่าฝันเป็นจริงนี้ เล่มเขา มีหลายหน้าเนาะเล่มนี้มีหลายหน้าก็เลย อาจจะเลย 10 นาทีไปนิดนึงนะคะ เป็น 15 16 ก็ได้นะคะ มาดูเลขเด่นฝันเป็นจริงงวดนี้ท่านชอบด้วยหรือไม่เนาะท่านชอบด้วยหรือไม่ ฝันเป็นจริง เขาเด่น 8 กับ 3 นะคะ เลขพ่อปากแดงเจ้าพ่อปากแดงก็เด่น 8 เหมือนกันนะคะ เลขงวดนี้ 8 จะเข้าหรือไม่เรามาพิจารณาตัวเลขข้างในได้เลยจ้า ตัวเลขเด่นของ เลขเด่นฝันเป็นจริงนะคะ ของอาจารย์แก้วเพชรนั้นเด่น 7 กับ 8 ก็ยังมี 8 เนาะอาจารย์ทัศนีเด่น 6 กับ 9 สิงห์ขนองนาเด่น 1 กับ 2 แล้วก็เด่น 2 เพชรบุรพาก็เด่น 2 นะคะ 7 8 6 9 1 2 แล้วก็ 2 เต็ง 2 ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เนาะมาหลายตัวหลายสำนัก มาดูเลขเด่นฝันเป็นจริงงวดนี้เด่น 1 8 7 นะส่วนมากก็จะมี 8 เนาะ ส่วนมากก็จะมี 8 งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว2ออก งวดที่แล้วออก อะไรนะ เดี๋ยวนะ ออก972แล้วก็ เขาก็มา2อยู่นะคะ972เนาะ งวดนี้เข้านะคะงวดที่แล้วตรงนี้เข้า972แต่ว่าเขาก็เด่น7อยู่นะคะ มาดูงวดนี้ มา6นะคะมา6มา5เนาะ แต่ว่าแอดคิดว่า6น่าจะเข้านะคะอ๋อไม่ใช่มา6กับ5 5น่าจะเข้าเนาะ สมหวังมา57เจาะใจลุงหวังมา7บังเอิญ มา7มา73นะคะบังเอิญ มา73แล้วก็หวยล็อก มา87นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ มาดูหน้าต่อไป อาจารย์ทองพุทธอังคารมา3นะคะมา3เลขดาวก็มา3ส่วนอาจารย์ทองพุทธอังคารนั้นมา48นะคะเลขท้ายเนาะเลขท้าย48เลขบน37เต็ง3นะคะหน้านี้เต็ง3งวดนี้ไม่งวดที่แล้วไม่เข้านะคะเข้ามาแบบนี้เนาะ งวดที่แล้วไม่เข้า แต่ว่า7เข้ามา เขาเป็นตัวเด่นนะคะงวดที่แล้ว ฝันเป็นจริง7เขาเป็นตัวเด่น งวดนี้ฝันเป็นจริง3เขาเป็นตัวเด่นนะคะ งวดนี้3เขาเป็นตัวเด่น นี่ค่ะงวดที่แล้ว7เขาเป็นตัวเด่นนะคะเนี่ยเขามี7มี7นะคะเนี่ย งวดนี้2 3นะคะเป็นตัวเด่นเนาะ นี่3เป็นตัวเด่น นี่จะเป็น3553หรือไม่เนาะ3ก็เป็นตัวเด่นนะคะงวดนี้ อาจารย์จักรพงศ์วิ่ง2แล้วก็3นะคะ เลขยิ้มแฉ่ง2แล้วก็3นะคะ อาจารย์ชาลิติ3แล้วก็5นะคะ แล้วก็5กับ3แสดงว่าหน้านี้3เด่นนะคะ กับหน้าทอพุทธเท่าอังคาร ก็เป็น3เด่นเช่นกันนะคะทอพุทธเท่าอังคาร3ก็เป็นตัวเด่นเหมือนกัน มาดูอีกหน้าหนึ่งนะคะ หน้านี้ก็3ก็เป็นตัวเด่นเนาะ เอาตัวเด่นไปพิจารณานะคะ อันนี้หวยรายวัน มาดูขวัญใจคนอยากรวย ขวัญใจคนอยากรวยมา7อาจารย์เอียดห้วยยอดก็มา7นะคะ เต็ง7 78นี่76นี่67อันนี้ก็มี6อาจารย์ธีรชนก็มี6นะคะ บางคนเขาก็เอาเลขของอาจารย์เอียดห้วยยอดนั้นไปพิจารณาเนาะ อาจารย์เอียดห้วยยอดงวดนี้มา78นะคะ อาจารย์ แก้วนภาชนบทนะคะมา7เหมือนกันส่วนเลขล่างนั้นมา9หรือจะเป็น09งวดนี้เนาะ บนมา7ล่างมา9นะคะ อาจารย์เพียงใจมา3 3 8 7หน้านี้มาต่างกับเพื่อนเนาะแต่ว่าเลข2 3มันก็มาแรงอยู่2 3มาแรงนะคะ งวดที่แล้วหน้านี้ไม่เข้าเลย มา6นะคะหน้านี้มา6 6มา6 2นะคะมา6กับ2ส่วนมากเด่น6กับ2หน้านี้ มาดูเลขทิศจันทร์ เลขทิศจันทร์มา5กับ9แต่ว่าแอดชอบ9เนาะ มา5กับ9นี่5บน9ล่างเนาะ งวดนี้5มีโอกาสเหมือนกันนะคะเนี่ย5มีโอกาสเหมือนกัน ฟ้าใหม่ใจบุญนี้ของอาจารย์เอียดนี้ดับ2ฟ้าใหม่ใจบุญเด่น2ดับ0 6ก็มาแรงเหมือนกัน6กับ2มาแรงนะคะเนี่ย6กับ2มาแรงงวดนี้ ไม่รู้ว่าท่านจะชอบด้วยหรือไม่เนาะ มาดูเลขจ่าเขากรวดแล้วก็ เลขอาจารย์สุภโชคนะคะ หน้านี้ไม่เข้าเลยงวดที่แล้ว เขามา5กับ7มาดูหน้านี้นะหน้าอาจารย์บุญจันทร์ หน้าเอาไปพิจารณาเนาะอาจารย์บุญจันทร์นี้ส่วนมากจะมา8เนาะ งวดที่แล้วมา9 972นะคะ เลขของเขาเข้า ของอาจารย์สมโชคเนี่ยค่ะ งวดนี้เขาดึง4มางวดที่แล้วเขาดึง7มานะคะเนี่ย ดึง7เด่น7นะคะงวดที่แล้ว นี่ค่ะดึง7งวดนี้ดึง4ดึง8มานะคะ เด่น4เด่น8นะคะ สรุปแล้วเด่น8นะคะเด่น8อาจารย์บุญจันทร์นะคะงวดที่แล้วก็มา9เนาะมา9แต่ว่า9ไปอยู่หลักร้อย งวดนี้เข้ามา8แล้วก็ลอง4เลข94น่าเอาไปพิจารณานะคะกับเลข48เนาะ468ไหม ดาบสวัยมา7กับ8นะคะตรงกับเลขหน้าปกเนาะ ตรงกับเลขหน้าปก ตรงกับเลขหน้าปกเลย7กับ8เนาะ เจาะใจลุงหวังก็มา7กับ8มาดูหน้า ไฮไลท์ของฝันเป็นจริงนะคะ มา7จริงๆด้วยนะคะงวดนี้เข้ามา7นะคะ ฝันเป็นจริง งวดนี้เข้ามา7งวดที่แล้ว ตัวจับคู่ของอาจารย์สันติชัยเข้านะคะ แล้วก็อาจารย์ ศรีสุดาเด่น เข้านะคะ นี่มา27นะคะตัวจับคู่ของเขาก็เป็น72เหมือนกัน นี่ค่ะ มา2มา7อาจารย์สันติชัยงวดนี้มา8มา6อันนี้มา1มา2มา4นะคะ งวดที่แล้วตรงนี้เขาเข้าเนาะ02งวดนี้มา6กับ8นะคะเต็ง7นะคะเต็ง7ส่วนมากอาจารย์สันติชัยจะเข้านะคะอาจารย์สันติชัยนี่เข้ามา8กับ6นะคะนี่ จาวีก็เด่น8เด่น6เด่น7 7 8 6หรือไม่เนาะ7 8 6ไหมนะคะลองเอาไปพิจารณาดู นี่ค่ะอันนี้ก็เด่น7เหมือนกันหน้านี้7 8 6ไหม7 8 8 7นี่7 8นะคะ3 7 8 7นะคะเนี่ย งวดนี้ก็เด่น7นะคะลองเอาไปพิจารณาดู นี่วิ่ง7ค่ะวิ่ง7มันมาหลายตัวนะคะ แต่ว่าพอที่จะสรุปได้ว่า เลขเด่นงวดนี้เด่น7เด่น8นะคะล่างวิ่ง9เนาะแอดก็ชอบ9อยู่ ล่างวิ่ง9แสดงว่าเลข บนเด่น7 8นะคะ บน7 8 สรุปแล้วบนเด่น78นะคะ ล่างเต็ง9ล่างเต็ง9ถ้า78ก็มี578เนาะ578แต่ว่าถ้าจะให้แอดชอบมากนี่แอดจะมาชอบตัวนี้นะคะ ชอบ85ชอบเลข85สำหรับเลขบนนะคะส่วนเลขล่างนั้นแอดชอบ9นี่ค่ะ เขามา7เนาะ สรุปแล้วเลขเด่นฝันเป็นจริงนั้น เขาจะเด่น7นะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะที่ท่านกดไลค์กดติดตามขอให้ท่านจงมีโชคลาภลอยนะคะสวัสดีค่ะ